เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TWNEUEI นะครับ วันนี้จะพามารับชม gameplay Family นะครับผม แต่ Family ในวันนี้เนี่ยจะเป็น gameplay ที่ผมเล่น Family ยังไงนะครับ ให้จบตัว ห้าบาท สาม ดาว ได้ถึง สอง ตัว นั่นก็คือจิงกับเซวิก้านี่เองนะครับ เดี๋ยวเราชมกันเลยครับว่าผมเล่นยังไงนะ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราได้เปิดสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาสมัครกันนะครับ มี สาม ระดับให้เลือกกันนะครับ ว่าจะเป็นแก๊งแมวจร แก๊งแมวบ้าน หรือแก๊งราชาแมวนะครับ มีสิทธิพิเศษมากมายหลากหลายเลยนะครับ รวมถึงอีโมจิให้เลือกใช้ด้วยนะครับ ทั้งใน live stream และคอมเมนต์นะครับ มาร่วมแก๊งแมวกันเถอะครับ รออยู่นะครับ เอาละครับ ก็เริ่มมานะสำหรับ augment แรกนะครับ สองหนึ่ง เราได้มาเป็น Welcome to the Playground นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะผมมี Violet ค่อนข้างเยอะนะ ได้ สอง ดาวมาตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้การเล่น Welcome to the Playground หรือการเล่น Family เนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยนะครับ อีกหนึ่ง augment นะครับสำหรับสาย Family ที่ไม่ต้อง reroll นะ เราสามารถขึ้นเวลไปได้เรื่อยๆเลยไปเล่นเวลแปดเวลเก้าก็ได้นะครับ เพราะตัวละครเราจะเป็น สาม ดาวเองแบบธรรมชาติ ถ้าตัวละคร Family ทั้ง สอง ตัว หรืออย่างต่ำๆสองตัวของเพื่อนๆเนี่ยยังอยู่นะครับผมและอย่างหนึ่งไอเทมตาเนี้ยผมได้ทั้งไททันทั้ง บี ที อ่ะ ทำให้ Violet ผมเนี่ยสามารถยืนได้ยาวๆอ่ะทำให้ผมสามารถเก็บตัว Family ไปได้เรื่อยๆเลยครับสำหรับตานี้นะ เนี่ยครับสำหรับ augment นี้ก็คือทุกๆครั้งนะครับที่ตัวละคร Family ของเรานะครับอยู่ครบ สิบเจ็ด วินะครับจะได้ตัวละคร Family แบบสุ่มนะครับที่มีในบอร์ดมาหนึ่งตัวนี่เองหรือบางทีอาจจะไม่ต้องมีในบอร์ดก็ได้นะบางทีมันก็ให้พ่อมาถ้าเรายังไม่มีพ่อนะครับผมก็ถือว่าดีเลยแหละได้ตัวละคร Family มาเทอละตัวสมมุติสามดาวหมดแล้วไม่อยากเก็บทำสี่ดาวทุกๆตาครับเราก็จะได้อีคอนหรือเงินมาเพิ่มจากการขายตัวละคร Family เหล่านี้นี่เองครับ ใช้คำว่าชิลๆได้เลยครับ เนื่องจาก Violet ของ สอง ชิ้น สอง ดาวแบบนี้ เนี่ย อย่างตานี้ได้พ่อมา เท่ากับว่านะครับ ถ้าผมขึ้นเลเวลห้า ผมสามารถเปิดเป็น สาม Family ได้แล้ว แต่เอาจริงเราสามารถนะครับ drop เป็น Draven ได้นะ ไม่ใช่ Draven ดิ Darius นะครับ drop เป็น Darius นะ แล้วใส่เป็น Family ไปก่อน เป็น Family สาม นะครับ ทำให้ Violet เราเก่งที่สุดนี่เอง เปิดทั้ง Pit Fighter ให้เขานะครับ ได้รับความทนทานจากตัว Family สาม นะครับผม แถมลด mana ถึง สี่สิบ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจำไม่ได้ ทำให้นะ Violet เราเนี่ยน่าจะแบกเราไปได้ยาวๆนะระหว่างนี้นะครับก็ถ้าเจอตัวละครในช็อปก็ซื้อเก็บไว้ด้วยล่ะอย่าปล่อยมันไว้แบบเดี๋ยวเราก็ได้ฟรีมาเรื่อยๆแบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับผมก็ซื้อเก็บไว้หน่อยเดี๋ยวขึ้นเลเวลห้ากันดีกว่านะ ค่อยๆเก็บตังค์ไปยาวๆครับไม่ต้อง roll แล้วล่ะตาเนี้ย ส่วนตัวผมนะครับมองว่า comp Family เนี่ย คือถ้าไม่ได้ Augment Reroll เทพๆ อย่าง Starry Night Prismatic Ticket นะครับ ถือว่าเล่นยากระดับหนึ่งเลย ถ้าจะให้เล่นให้เก่งจริงๆ ต้องเป็น Family สี่ ขึ้นไป คือมีตา Family หรืออันนึงคือเป็น Welcome to the Playground ที่เราไม่ต้อง reroll แล้วเล่นเลเวลสูงเนี่ย สองสาม condition ที่ผมพูดไปนะครับ มันทำให้ Family อ่ะเก่งมากยิ่งขึ้น และมีโอกาสแชมป์มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็น Family ปกติที่ไม่มีตา ไม่มี Augment ไม่มี Augment เทพ reroll แบบ reroll เทพๆที่คิดไวๆครับ ผมบอกเลยนะว่า comp เนี้ยได้แค่ top four จริงๆนะครับ จะเล่นให้ชนะเลยเนี่ยลำบากนะอืมยกเว้นจะไปลุ้นดวงกับ Calling Card เอาตอน สี่หก นะครับ ได้ตา Family เป็น Family สี่ มา อันนี้พอมีเสี่ยงที่จะได้แชมป์นะครับผมมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ เดี๋ยวผมขึ้นเลเวลห้าเลยนะครับ ใส่ดาเรสไปนะ ยังหาสาเหตุไม่ได้เหมือนกันนะว่าทำไมแค่ Violet สองดาวมันถึงแบกผมไปได้เรื่อยๆขนาดเนี้ย <laughs> มันเก่งเกินไปเว้ยตอนนี้คือแบบเรา win streak ยาวๆเลือดร้อยอะครับก็ขึ้นเวลกันยาวๆอะการเงินก็โอเคอะเปิด Conqueror ให้ด้วยอย่างงี้ได้สองบาทได้ตัวละครฟรีๆถ้าเก็บ stack Conqueror เรื่อยๆถูกไหมครับ ระหว่างนี้ก็นะเดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่งนะครับผมจะทำเป็น คิว เอส ให้ Violet นะครับผมรอหมัดคริอยู่ถ้าได้หมัดคริมา Violet เรามีกัน ซี ซี เนี่ยบอกเลยนะเขาจะเป็นเทพแห่งการต่อยอย่างแท้จริงนะครับ ส่วน Anomaly รอบนี้นะครับถ้ามี Calling Card อยากทำเป็น Family สี่ นะครับแต่ถ้าไม่มี Calling Card จริงๆนะครับได้เป็นสี่ดาวจะยิ่งดีนะแต่ถ้าไม่ได้สี่ดาวจริงๆเนี่ยอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้เขายืนนานขึ้นจะเป็น Invisibility ที่ทำให้เกิดการหายตัวก็ได้นะครับหรือจะเป็นพวกที่แบบเพิ่ม damage กินเพื่อนอย่างเงี้ย Hunger for Power ก็ได้อยู่นะครับหรือแบบเพิ่มเลือดเพิ่มความเร็วโจมตีหลังผ่านไปสิบวิอย่างไอตัว Shurima Legacy เนี่ยอันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ผมว่าเก่งสุดคือสี่ดาวนะครับแล้วก็รองลงมาคือ Calling Card หาฟา Family สี่นี่เองครับ ตอนนี้ผมน่าจะเล่นเป็น Violet แบกนะครับผมที่จริงนะครับ Family สามารถเล่นได้หลายแบบเลยนะครับจะเล่นเป็น Pit Fighter หก ปกติก็ได้หรือจะเล่นเป็น Powder Carry เนี่ยก็คือจะเป็นหก Watcher นะครับผมแล้วก็เปิด Ambusher ให้เขาเนี่ยก็เก่งเช่นกันผมเคยเล่นทั้งสองแบบนะครับผมแอบชอบ Powder มากกว่าด้วยซ้ำแต่เนื่องจากตานี้นะครับ Powder เราน้อยมากแล้วของเวทเราไม่มีเราสแลมของเป็นแบบของ Fighter ไปแล้วอ่ะก็คงต้องเล่นเป็น Pit Fighter หก แทนนะครับสำหรับตานี้นะ มาถึงในฝั่งของ Augment ที่ สอง นะครับผม E-Post อยู่แล้วครับ ผมอยากเล่นเลเวลสูง เลเวล แปด เลเวล เก้า เลเวล สิบ เนี่ย น่าสนใจมาก แถมได้ roll ฟรีแบบนี้มาด้วยก็ยิ่งทำให้โอเคระดับหนึ่งเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่เลเวล หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติ Family สามสิบสอง จะยังไม่ขึ้น หก นะ แต่นี้เราขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมลง จี พี ไปนะครับ เปิด Scrap ให้ทางฝั่ง Powder นิดนึง ให้เขาได้รับโล่นะครับ และแปลงตัว tear ที่ถืออยู่เนี่ย ให้กลายเป็นไอเทมสักชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อสังเกตนะครับ ผมมีของที่ slam ได้เป็น Redemption นะครับ ก็คือตัว belt กับตัว tear นี่เอง แต่ผมไม่ slam นะ ผมอยากเก็บ tear ไว้นะครับ เผื่อได้ spat มาแบบดวงๆอ่ะ เราทำตา Family ได้นะครับผม เพราะว่าตัวตะหลิวบวก tear นะครับ ได้ตา Family นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นเก็บ tear ไว้นิดนึงดีกว่า ยังไม่รีบ slam นะครับ เผื่อได้ตะหลิวมาอะไรแบบเนี้ย ดวงจะได้ดีนิดนึง ทำ Family ห้า Family หก กับเขาบ้างไง เอาจริง Welcome to the Playground นี่ค่อนข้างกวนประสาทผมนะ ตอนนี้ผมมีพ่ออยู่ ห้า ตัว Violet อยู่ ห้า ตัว Powder อยู่ ห้า ตัว คือไม่เป็นตัวใดตัวหนึ่งให้ สาม ดาวไปก่อนล่ะ จะเฉลี่ยเฉลี่ยแบบนี้ <laughs> ลำบากนะเนี่ย ลำบากข้าพุทธเจ้ามากเลยเกม มันรู้สึกดีมากเลยอะ เราเล่น reroll แบบไม่ต้อง reroll อะ คือบอร์ดมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆตามที่เราเล่นยิ่งระยะเวลาผ่านไปนาน ตัวละครก็ยิ่งเยอะขึ้น ยิ่งทำเป็น สาม ดาวได้ถูกไหม แล้วเราก็ขึ้นเวลไปด้วยระหว่างนั้นทำให้บอร์ดเราเก่งขึ้นโดยการเลเวลสูงตัวละครเยอะ ตัวละครระดับสูงมาไวเปิด trait ได้เยอะขึ้นนี่เอง มันทำให้ผมแบบ เอ๊ะ ตานี้แม่งสนุกว่ะ เล่น reroll แบบไม่ต้อง reroll ก็ได้เหมือนกันนี่ว่ะ <laughs> แค่เพื่อนๆมี Welcome to the Playground นะครับ เท่านี้ Family ของเพื่อนๆก็จะ สาม ดาวแบบอัตโนมัติ แค่เพื่อนกดขึ้นเวลแล้วทำของให้เขาแค่นั้นเองครับ ทำไมผมมีความรู้สึกว่าผมจะโดนวะ นั่นไง ยิ่งพูดว่าสนุกปุ๊บโดนปั๊บเลยเนี่ย โดนดับ streak เรียบร้อยครับ กับบ้านนี้นะ บ้านปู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 ไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โตเนี่ย อร่อยไซส์จัมโบ้แล้วโดนทิศนายิงฟรี <laughs> ตายหมดตี้เลย ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเรามาไกลได้ที่เท่านี้นะ ก็ดีเหลือเกินนะครับผม เพราะว่าเลทสามดาวเนี่ย มันน่าจะยืนได้เว้ย แต่ว่าเลทเราไม่สามดาว เพราะว่ามันให้แบบตีเฉลี่ยมานี่เองนะครับ มาถึงในวงนี้นะ ผมอยากได้เป็น Sunfire นะครับ เนื่องจากตอนนี้ทีมเรานะครับ ไม่มีเจาะเกราะ แล้วก็ไม่มีตัดฮิวนี่เองนะครับ ให้พ่อมี Sunfire เนี่ย พ่อเขาจะช่วยตัดฮิว ทำให้อีกฝั่งเนี่ยรีเลือดกลับมาช้าหน่อย ไวเลตจะได้ต่อยและตายไปเลยนะครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมอยากได้จะเป็นเกราะนะครับ อยู่กับหนู ซึ่งเป็นตัวค่อนข้างแพงนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ คนนี้เกือบหยิบ แต่เราได้มานะครับผม เหมือนเขาจะลังเลไปเอาอย่างอื่นแทนนะ ถือว่าโชคดีของเราแล้วกันครับ เราได้ตัดฮิวมาแล้ว เหมือนเกมจะรู้แล้วไงว่าต้องเอา Violet มาให้ Violet สามดาวสักทีนะครับไม่นั้นจะเริ่มแพ้แหละเพราะฉะนั้นเกมก็เลยให้ Violet มาค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ turn หน้าผมน่าจะขึ้นเจ็ดเองอัตโนมัติผมจะยังไม่อัพกดอัพเวลตอนนี้จะดีกว่าไหมนะหรือกดไปเลยกดไปแล้ว <laughs> จริงๆไม่ต้องกดก็ได้มันได้ turn ละสองถูกไหมเราขึ้นเจ็ดไปเลยแล้วเก็บตังค์ไว้ roll นิดนึงจะดีกว่าแต่ไม่เป็นไรนะครับก็กดไปนะขึ้นเลเวลเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวผมใส่เป็นเออร์กอตไปก่อนนะครับเปิดเป็นสี่ Pit Fighter เพิ่มความแรงให้ Violet เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ได้รับการรีเลือดกลับมานะครับเมื่อเลือดเหลือต่ำของตัว Pit Fighter เองครับสำหรับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับเราน่าจะเล่นเป็น Pit Fighter แบบจัดหนักจัดเต็มแล้วแหละในเมื่อ Violet เราเป็น carry ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลแปดเวลเก้าก็ใส่เป็น Y นะครับผมกับในส่วนของเซวิก้าเข้าไปก็เป็นหก Pit Fighter นี่เองครับ ถ้าเพื่อนเห็นดีๆผมมี dupe ฟ้าอยู่นะครับในกรณีที่พ่อเนี่ยขาดอีกแค่ตัวเดียวผมจะใช้ dupe ฟ้าเลยนะเพื่อ tempo ให้บอร์ดเราเก่งขึ้นนี่เองนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ dupe นะครับผมผมคิดว่าผมยังไหวอยู่กับหลายๆบ้านนะ และ Violet เรานะครับสามดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเลเวลแปดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ roll นิดนึงนะเพื่อหาเป็น Y นะครับแต่เราได้ดีกว่า Y ได้เซวิก้ามาแบบนี้โคตรจะ high roll นะครับก็เดี๋ยวลงเซวิก้าไปก่อนเลยนะครับเซวิก้าเนี่ยดีมากนะยิ่งเราได้ไวเขามีโอกาสที่จะ drop ตังค์สามบาทนะครับผมให้เราแทบจะทุก turn เลยจาก skill ของเขานะครับที่เขาจะผลิตตังค์ออกมานี่เองนะครับสแลมของให้เขานิดนึงนะเพื่อให้เขาเก่งขึ้นหน่อยโดยสเตอร์แรกนี่เองครับระหว่างนี้เราน่าจะขึ้นเลเวลเก้าแล้วแล้วไปหา Y กันเลเวลเก้าก็ได้นะครับจะยังไม่ roll ที่เลเวลแปดนะผมคิดว่าไม่จำเป็นเพราะบอร์ดผมน่าจะแข็งพอแล้วนะครับสำหรับตานี้นะ แล้วมาถึงกันนะครับในฝั่งของ Augment สุดท้ายที่จริงตัว Trade Reunion เนี่ยถามว่าดีไหมนะครับเราได้ Y Y ได้ Echo Y แต่ Echo เนี่ยเราไม่มีสล็อตให้ลงนี่เองนะครับผมเลย roll ทิ้งไปนะครับและสุดท้ายหยิบมาเป็น Long Distance Pound นะครับผม Long Distance Pound เนี่ยเอาจริงนะเป็น Augment Combat หรือ Augment ที่ให้ buff นะครับตัวละครที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยนะครับวิธีใช้ของเขาที่เพื่อนๆยังไม่รู้นะเราต้องการให้ตัวไหนนะครับได้รับ buff กันเองเนี่ยวางตัวละครนะครับให้สองตัวนั้นอยู่ห่างกันมากที่สุดนะครับถ้านับจากทุกตัวในบอร์ดอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมเลือกให้เป็น Violet กับ Sevika นี่นะครับทำให้สองตัวนี้อยู่ห่างกันมากที่สุดนะครับสังเกตคือเขาจะมีหัวใจหัวใจกันก็คือทั้งสองคนนะครับจะแชร์พลังโจมตี พลังเวทนะครับผมแล้วก็เกราะกันเวทให้กันและกันนี่เองครับทำให้สองตัวนี้นะครับยิ่งเก่งขึ้นเนื่องจากไวโอเลตเราสามดาวก็แชร์เซวิก้าที่ดาวเดียวเซวิก้าตัวห้าบาทเนี่ย stat สูงอยู่แล้วก็แชร์ให้ทางไวโอเลตด้วยนะครับ เดี๋ยวผมน่าจะ dupe พ่อเลยนะครับผมทำให้พ่อสามดาวไปเลยนะตาหน้าเราจะได้เป็นไวโอเลตนะครับทำการ dupe พ่อไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพ่อน่าจะสามดาวและระหว่างนี้ก็ขึ้นเลเวลเก้ากันดีกว่าครับผมคาดหวังนะว่า Anomaly รอบนี้นะครับอยากได้เป็น Calling Card ไม่ก็ Ultimate Hero อย่างที่บอกไปนะครับ ต้องคาดหวังว่าว่าจะได้สองอย่างนี้ไหมนะครับก็พยายามเก็บตังค์ไปก่อนนะบางทีนะครับเจ็ดสิบบาทโลหะ Anomaly ที่อยากได้เนี่ยก็ไม่ได้นะมันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆอ่ะใครจะบอกว่าเกมนี้ไม่ดวงนี่ผมเถียงเถียงขาดใจจริงๆแม่งดวงไม่ดีด้วยผมอ่ะ <laughs> มาถึงในฝั่งของวงนี้นะครับถ้าได้กระทะเนี่ยก็จะยิ้มยิ้มหน่อยนะเผื่อนะครับเอาไปทุบเล่นนะครับทำตา Family ได้นี่เองนะต้องการค้อนแดงมาเปลี่ยนกระทะให้กลายเป็นตะหลิวนี่เองนะครับไม่รู้จะได้ป่ะนะเราเลือกคนสุดท้ายครับแล้วเหมือนจะไปหรือเปล่านะกระทะเหมือนจะยังอยู่เว้ยแต่มีคนคนนึงกำลังจะวิ่งมา <laughs> คุณโอ๊ต
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
คุณโอ๊ตเขาอยากได้กระทะไปทำตา Sorcerer มั้งนะผมจำไม่ผิดนะเซ็งเลยอ่ะไม่นั้นเรามีโอกาสทำ Family สี่ Family ห้าได้นะถ้าได้ Calling Card ก็เป็น Family ห้านี่เองถ้าได้ตัวกระทะมานะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็เล่นตามมีตามเกิดไปนะครับหยิบมาเป็นธนูนะครับเพราะอะไรเพราะเรามีรอตอยู่นี่เองนะครับเอามาทำเป็นกุนซูให้ดาเวนช่วยแบก อีกนิดนึงทำ damage อีกนิดนึงใส่ศัตรูให้เขาเลื่อนลดนิดหน่อยนะครับให้ไวโอเลตเราสามารถเก็บได้นี่เองครับ เนี่ยบอกคุณโน้ตเขามีตา Sorcerer ถึงสองอันนะและเปิดเป็นหก Sorcerer สี่ Emissary ตั้งแต่เลเวลแปดบ้าบอจริงเชียวขาดแค่นะครับผมในส่วนของเรบรองนะแล้วบอกเขาน่าจะแข่งปังไปเลยอะ มาครับ มา roll หา Anomaly กันดีกว่า Calling Card หรือไม่ก็ Ultimate Hero นะครับ ผมรับแค่ สอง อย่างนี้เท่านั้นนะ ไม่รับความเห็นต่างจากอย่างอื่นนะครับ และยังไม่เจอนะ roll ไปเท่าไหร่ก็ยังไม่มา roll ไปเท่าไหร่ก็ยังไม่มี roll ไปเท่าไหร่ก็ยังไม่เจอ เมื่อไหร่จะมาและ ออกเป็น Ultimate Hero อ่ะสี่ดาวก็สี่ดาววะที่จริงอยากได้เป็น Calling Card มากกว่านะครับ เมื่อกี้ roll ไปเกือบ ยี่สิบ บาทได้มั้ง ไม่เจออะเนี่ยเงินไม่ ห้าสิบ เลยเกมนะเกมใจร้ายจริงๆ โอ้บ้านนี้น่ากลัวจัดเลยนะ สีทองอร่ามมาพอกับบ้านเราเลยนะครับเขามีม้าสามดาว มีซิงสามดาวนะครับ แต่เหมือนเรเนกต้าจะยังไม่ฮิตนะ อาจจะไม่ได้เล่นเรเนกต้าหรือเปล่า แต่เขาอยู่เลเวลหกแล้วทำการ roll ผมว่าใช่ว่ะ อาจจะแค่ดวงไม่ดีไม่เจอเรเนกต้านะครับ ไม่นั้นบ้านตัววิชนารีตรงนี้น่าจะเล่นเราได้อยู่นะ เพราะจริงเรเนกต้าสามดาวเนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ตอนนี้พาวเดอร์เราก็สามดาวแล้ว เย้สี่หกกว่าคุณน้องจะมาเนี่ย ล่อไปจะจบเกมอยู่แล้วเนี่ย จะ stage ห้าแล้วเนี่ย stage ห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมว่าจะขึ้นเลเวลเก้าแล้วทำการ roll กันดีกว่านะเพราะตอนนี้เราขึ้นเลเวลเก้าได้เป็นที่เรียบร้อยทำการ roll กันดีกว่าครับ ผมต้องการ Y หนึ่งตัวเท่านั้นนะ Y หนึ่งตัวนะครับผมเพื่อเอามา เปิดเป็นหก Pit Fighter เนี่ยส่วน item นะครับ ตอนนี้เราก็มีเกราะอยู่ เอารถมาทำไมก็ไม่รู้อะสุดท้ายก็ทำเป็น Crown Guard นะครับ ให้เป็น Powder ถือไปตอนนี้ทำการ roll ครับ ยังไม่เจอนะ ไม่เจอ ไม่เจอ Y นะ เจอแต่น้องเขาที่เป็นจิงนะครับ ก็ทำการ roll ต่อไปนิดนึงนะครับ roll ให้เงิน ห้าสิบ นะ roll ให้เงิน ห้าสิบ นะ เพราะตอนนี้บอร์ดเราต้องแข่งขึ้นแล้วแหละ แล้วเจอจิงสองตัวเซวิก้าสองตัวคืออะไร จิงสองดาวคืออะไร กูต้องการ Y Y Y อยู่ไหน และมาสักทีล่อซะเงินเลยยี่สิบเจ็ดบาทเลยบ้าเอ้ย แล้วแพ้ด้วยไงประเด็นอะ โดนเลเวลเล่นนะ เอื้อแล้วประเด็นเลยนะครับผมเราจะลงจิงได้อย่างไงนะ จิงเรามีตั้งสามตัวนี้ สองดาวแล้วด้วยอ่ะผมเอาอะไรออกได้เอาอะไรออกไม่ได้เลยตอนเนี้ย ทำได้แต่เก็บจิงไว้ก่อนแล้วลงวายไปก่อนนะครับตอนนี้เพราะจริงจิงสองดาวก็ไม่มีของให้เขาอยู่ดีนะครับก็เก็บจิงไว้ก่อนเผื่อขึ้นเลยว่าสิบกันดีกว่านะครับแล้วลงจิงไปเปิด Ambusher ให้ทาง Powder เก่งขึ้นนี่เองนะตอนนี้เราจะเล่นครอบครัวให้ครบนะครับผมถ้าเจอหมาก็ลงหมานะ <laughs> แต่ถ้าไม่เจอหมาก็ไม่เป็นไรนะครับขึ้นเลยว่าสิบแล้วก็ลงจริงดีกว่านะครับระหว่างนี้ผมว่าไม่ต้อง roll แล้วมั้ง นั่นนั่น roll ต่อแล้วเอ้า roll ไม่รู้ตัวขอโทษครับ roll ไม่รู้ตัวแล้วจิงสี่ตัวคืออะไรแล้วได้วายสองดาวมาแล้วครับแล้วจิงห้าตัว what คือจริงเยอะแบบนี้น่าจะต้องขึ้นเลยว่าสิบแล้วครับผม roll แบบบ้าคลั่งไปหน่อยดิเงินเงินหมดแล้วอะไม่เป็นไรนะครับก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเก็บตังค์ต่อนะครับแล้วขึ้นเลยว่าสิบกันดีกว่าผมว่าห้าบาทสามดาวต้องมาว่ะตาเนี้ย What the hell? คือมันมีวิธีป่าวะทำให้ลิงของ Powder มันเดินไวๆหน่อย ลิง เดินช้าแพ้เลยเมื่อกี้ เรามีจิงห้าตัวด้วยกันนะครับ ผมอยากขึ้นเลเวลสิบแล้วว่ะ น่าจะสนุกสนานกันไปนะตานี้ ผมสลับนิดนึงนะครับ เอาเป็นคนที่ได้ Long Distance Pound เนี่ยเป็น Violet ด้านเด็กกับร่างผู้ใหญ่แทนนะ แล้วเดี๋ยวเรานะครับ ค่อยขึ้นเลเวลสิบแล้วใส่จิงกันดีกว่านะครับผม ระหว่างนี้ก็เก็บตังค์กันครับ เหลือตังค์อยู่ห้าบาทว่ะ เกมอยากได้ตะหลิวว่ะ เกมให้ตะหลิวหน่อยได้ไหม หืม ในวงเนี่ยมีไหมนะตะหลิว ไม่มี ไม่มีตะหลิวแบบนี้เอาอะไรแหละครับ น่าจะเป็น คิว เอส มั้ง คิดว่าดีที่สุดแล้วล่ะ เอา คิว เอส ใส่ให้ Y นะครับผมร่างผู้ใหญ่นี่เองนะ คิดว่าจะทำให้เขากัน ซี ซี ได้นิดนึง ถึกขึ้นอีกหน่อยนึง ตีเร็วขึ้นอีกนิดนึง ช่วย damage เรานี่เองนะครับ แล้วก็วิ่งไปจะไปหยิบ จะไปหยิบแล้วได้หรือไม่ แล้วก็ได้มานะครับสำหรับ คิว เอส ตรงนี้นะครับเอาจริงนะเกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับผม stage ห้า ห้า ใกล้ stage หก และคนยังเหลืออยู่แบบ หก คนอยู่เลยอะถือว่าแบบตึงจัดแล้วนะในมุมมองผมตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกคือน่าจะไม่ roll แล้วไป roll level สิบ ดีกว่านะครับ เก็บตังค์กันยาวๆครับผม ค่อยๆฟื้น econ มานะ หลังจากที่ roll แบบบ้าคลั่งไปเมื่อกี้นะครับ ทำเล่นนะ Y สองดาว damage เยอะกว่า Violet สี่ดาวผมอีกอะของสองชิ้นด้วย ทำไมอะ ทำไมเราปั้น Violet มาตั้งนาน Y มาแซง damage ได้ไงอะเศร้าเลย เก็บตังค์กันต่อ เก็บตังค์กันต่อ ป้าโคโนดะสีมิสซิรี่หก Sorcerer ไม่ไหวจริงๆนะครับ ค่อนข้างรุนแรงอ่ะ ด้วยความที่ตัวหก Sorcerer นะครับทำการลด damage ที่เราทำได้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ damage ของ Pit Fighter เราเนี่ยลดลงไปเยอะเลย สู้ไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆนะบ้านเขาเหมือนจะเก็บมอสฮาด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เห็นห้าบาทสามดาวต่อยกันหรือเปล่านะครับสำหรับตานี้นะ ต่างคนต่างมีเยอะนะครับ มีมอสฮาห้าตัว ส่วนเรามีจิงห้าตัวด้วยกันนะครับ เป้าหมายน่าจะเป็นเป้าหมายเดียวกันแล้วล่ะ คือขึ้นเลเวลสิบหาห้าบาทสามดาวนะ เลือดใกล้ๆกันด้วย เขาสี่แปดเราสี่เก้า สูสีนะ สูสี แล้วอะไรคือคนข้างล่างผมสองคนคือไฟลุกกันฉ่ำๆเลยวะเนี่ย ไฟลุกเกิน แล้วผมเจอใครผมน่าจะเจอ คุณอีกริสมินินะ บอทอะไรเอ่ย อ๋อ เรเบล เรเบลนี่เองนะฮะ เรเบลที่เคยตบเราไว้นะครับ ไม่รู้รอบนี้จะไหวไหมนะครับ ทางไวโอเลตทำการซัดไปแล้วนะครับ แต่เข้าไม่ถึงหรือเปล่า โดนจิง stun แบบนี้ แต่เรามีวายไง วายอีกตัวหนึ่งยังอยู่ไง ไวโอเลตวิ่งเข้าไปซัดหน้าแทนครับ วายทำการยก และเหมือนจะไหวเราเหลืออย่างเต็มบอร์ด ไวโอเลตเดินโคตรงงแต่ยังได้อยู่แล้วก็ชนะไปหรือเปล่า ปิดเลยไหม ปิดเลยไหม ปิดเลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ยเกือบ ดีนะไวโอเลต diff อะแต่ตอนนี้ก็เหลือสองคนนะครับผม ผมอยากทำห้าบาทสามดาวอะมีโอกาสอยู่ว่าเลือดสี่สิบแปดกับสี่สิบเก้าอะเอาจริงเลือดยังเหลือกันอีกคนละสามชีวิตนะครับ คิดว่าได้ น่าจะยาวไปจนถึงรอบ creep รอบมังกรเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสอยู่ที่จะขึ้นเลเวลสิบแล้วหาห้าบาทสามดาวได้นะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่าจะไหวไหมนะครับ เราสู้ไม่ได้เลยว่ะ คือแบบ เข้าไม่ถึงแนวหลังอะมันติดแนวหน้า แล้วพอแนวหลังเขาทำ damage ใส่เรารัวๆอย่างเงี้ย พอไปถึงแนวหลังก็ไม่มี damage พอแล้วอะ โดนลด damage ไปแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Sorcerer หก ทำให้ไวเลตเราเบาไปเลยเว้ย เบาทุกตัวตอนนี้ใกล้แล้วครับ จะขึ้นเลเวลสิบแล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะจะขึ้นเลเวลสิบได้ พอขึ้นเลเวลสิบเนี่ย ถ้าสมมุตินะผมยังพอมีเลือด อยู่ อาจจะ roll เรื่อยๆก่อนเผื่อเจอ แต่ถ้าไม่มีเลือดแล้วเนี่ยอาจจะต้องทำการขายบอร์ดนะครับ แล้วทำห้าบาทสามดาว เพื่อพลิกเกมกลับมานี่เองนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีก่อนนะ สู้เขาอีกตั้งสามตาว่ะ ไม่รู้นะครับว่าจะไหวไหม ต้องมีโอกาสพลิกกลับมาชนะว่ะ ถ้าพลิกกลับมาชนะได้นะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะ มีชีวิตต่อเพื่อทำห้าบาทสามดาวนี่เองครับ เกือบแล้วอ่ะไวเลตเกือบต่อยโซอี้ตายแล้วอ่ะ แค่นิดเดียวเท่านั้น ในวงนี้นะครับผมคาดหวังว่าจะได้จิงนะ หรือไม่ก็เซียวิก้านี่นะครับ แต่ไม่มี ไม่มีเลย มีระบลองนะครับ ผมเอาหมาไปดีกว่า มันแพงดีเอาไปขายเล่น <laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ จะเอาไปขายเฉยๆแหละ แล้วก็มี Eight of Night ด้วยนะครับ ถ้าเราทำห้าบาทสามดาวชนกันจริงๆเนี่ย Eight of Night นะครับ จะทำให้เกมเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผม หรือว่า จะหาแตกหรือเปล่านะครับกำลังลังเลนะครับว่าจะขึ้นเลยดีไหมและขึ้นเลยแล้วกันนะครับ ทำการโรกันดีกว่านะครับ หาตัวห้าบ่งห้าบาทกันมา มา ต้องมาแล้วล่ะ ขายบอร์ดเลยนะครับ ผมทำการขายบอร์ดแล้วนะ ทำการขายบอร์ดนะครับผมแล้วเหลือแค่เป็น Family ไว้นะครับผม ที่จริงเนี่ยดราเวนก็ควรไปนะ แล้วผมขายเซวิก้าทำไมวะแทนที่จะเก็บเซวิก้าไว้ เออ เก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบ บาท ไม่รู้นะครับว่าจะฮิตไหมฝั่งนู้นก็ขายเหมือนกัน เพื่อหาตัวละครนะครับผม แต่เรายังเหลือ Family ไง เราน่าจะยังชนะอยู่นะครับผม เราน่าจะยังชนะอยู่ เพราะว่าเรามี Violet สี่ดาวเนี่ยนะครับ น่าจะยังได้อยู่น่าจะยังได้อยู่ ฝั่งนู้นเขาน่าจะหาหาเป็นมาซาฮานะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรบองนะ ผมเห็นเขาเก็บสองตัวนี้ไว้อยู่นะครับ ก็ไปครับทำการ roll กันดีกว่านะ แล้ว roll นิดนึงนะครับ roll ให้เหลือ ห้าสิบ บาทนะครับเซวิก้าเยอะนี่เก็บเซวิก้าไว้ ผมจะขายไปทำไมไม่รู้เลยตรงนั้นนะแล้วเซวิก้าทำไมไม่ซื้อ เนี่ยไม่ซื้ออีกแล้ว เนี่ยมาซะเยอะไม่ซื้อก็ซื้อดิวะ <laughs> ผมข้ามเซวิก้าไปเยอะมากเลยบ้าหรือเปล่าทำการ roll ต่อนะครับผมเซวิก้าเนี่ยมาซะเยอะเลย แล้วจิงผมไปไหนเนี่ยจิงมีอยู่ห้าตัวแล้วมันจะไม่อ่อนเลยจริงๆหรอวะเซวิก้าหกตัวแล้วอะจิงมึงไปไหนเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย เออ หยุดที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องสู้แล้ว ไม่เจอเพิ่มมันเจอเจอเป็นเอ่อมอซามาเป็นหกตัวนะครับ แล้วก็หมอดสองดาวนะ ไม่รู้นะครับว่าจะฮิตไหมนะครับผมเรายังเหลือตัว Family ให้ขายทิ้งอยู่นะครับ หลังมังกรเนี่ย ผมน่าจะขาย Family ไปหมดแล้วนะ แล้วเหลือแค่จิงกับเซวิก้าไว้นะครับ แค่นั้นเลยนะ เรา roll เพิ่มนะครับ เรามีเซวิก้าอยู่ใน shop อีกตัวหนึ่งเท่ากับว่าเป็นเซวิก้าเจ็ดตัวแปดแล้วนี่หว่าแปดตัวด้วยกันนะครับ น่าจะต้องขายแล้วนะ ขายเถอะไวโอเลตต้องไปนะครับผมพ่อต้องไปแล้วก็พาวเดอร์ต้องไปนะ เอาอีคอนกลับมา สี่สิบ บาทก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทำการ roll ต่ออีกนิดนึงนะครับ มา มา ต้องมา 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 จิงมี จิงไปไหนอะจิงหกตัว อุ้ยเซวิก้าสามดาวแล้วเซวิก้าสามดาวแล้ว จิงขาดหนึ่งจิงขาดหนึ่งจิงขาดหนึ่งจิงมาเปล่า จิงมาดิ จิงมาดิ จิงยังไม่มา แล้วจะแพ้คีปไหมเนี่ย จะแพ้คีปหรือเปล่าบ้าหรือเปล่าตัวห้าบาทสองดงสองดาวหลายตัวต้องสแลมของสู้แล้วไม่ไหวไม่ไหวเกือบแพ้ไอ้บ้า มาครับ เราทำการ roll แล้วจิงขาดตัวเดียวเท่านั้น จิงขาดตัวเดียวเท่านั้น จิง จิง และจิงสามดาวถ้ากับว่าเราได้ตัวห้าบาทสามดาวสองตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเปิดของหาของให้จิงเลย มาครับยัดของกันดีกว่า ตอนนี้ของเซเบก้าเราดีมากนะครับผมยัดเป็นเอ็มไนท์นะครับผม แล้วก็ เอช โอ เจ แล้วก็เป็นลาวิสเปอร์ทำไมให้จิงก็ไม่รู้นะครับ ถือว่าได้ตัว ห้า บาท สาม ดาว สอง ตัวนี้นะ ในการเล่น Welcome to the Family นี่เองครับ แต่ไม่รู้ฝั่งนู้นเขาฮิตเปล่านะ ผมไม่ได้ส่องบอร์ดเลยอะแล้วเหมือนจะไม่ฮิตไง oh my god ไม่ทันได้เห็นแล้วครับ เป็นเจสกับมอสฮาเจอกับจิงกับเซวิก้านะแต่ผมว่าจิงมันเกียร์น่ะ damage แปดหมื่นอ่ะ บ้าไปแล้วอะ นี่นะครับผมก็คือคลิปนะครับสำหรับ Welcome to the Playground นะครับ ที่เล่น Violet Back ในต้นเกม และสุดท้ายนะครับมาจบที่เซวิก้าสามดาวกับจิงสามดาวได้ครับ เป็นยังไง ตึงปะ ด้วยความที่ Welcome to the Family ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ Family เนี่ย ถ้าไม่เล่น Reroll เนี่ย ไปเลเวลสูงเนี่ยสบายนะ แค่มี Welcome to the Family เพื่อนๆก็สามารถยาวไปครับ เวลเก้าเวลสิบได้เลยนะครับ เพราะบอร์ดมันจะแข็งมากๆนี่เองนะฮะ ทำให้เรานะครับ มีโอกาสที่จะทำตัว ห้า บาท สาม ดาวได้ สี่ บาท สาม ดาวได้นะครับผม ก็ลองเอาไปเล่นตามกันได้นะครับ เป็นแนวทางสำหรับ Welcome to the Playground Family Reroll ที่ไม่ต้อง Reroll นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ วันนี้ผมไปก่อน บ๊ายบาย
Watch your life spiral, I'm jigsaw. Come and get your limbs ripped off. I'm Michael Myers in the thick fog. Victims getting picked off. I'm here to make your skin crawl. See me breaking through a brick wall. I go Cujo on the big dogs. You can run, just know that I'ma get y'all.